เต้ยมึงยุ่งอะไรกับเพื่อนกูวะ
ว่า เอาก็เพื่อนพี่เขาฟ้องอะไรเนี่ยเยอะแยะเลยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเดี๋ยวเต้ย
น้องแพลวเขาฟ้องอะไรเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ดูดิน้องแพลวเขาฟ้องแบบ พี่บอยไปสอนอะไรเขาเยอะแยะเนี่ย หืม
ผมสอนแต่เรื่องดีๆ
เนี่ย
พี่บอยปกรณ์
เนี่ยพี่บอย
แพลวเธอนินทาฉันเหรอ
เออใช่ดิทำไมอ่ะ
เธอนินทาฉันทำไม
พี่บอยไปสอนอะไรน้องเขาเนี่ย
ฉันอยากนินทาเธอบ้างอะฉันเบื่อตอนนี้
เธอนินทา เธอ
ฉันอยู่แต่บ้านอ่ะฉันอยู่แต่บ้านตอนนี้
แล้ววันนี้ แล้วเนี่ยพอฉันไม่อยู่เธอแอบมาไลฟ์กับคนอื่นเหรอเธอทำอย่างนี้ได้ไง ไหนเธอบอกว่า
ทำไมอ่ะ
อ้าวก็เธ
เธอหึงฉันเหรอ
อมาขอฉันเป็นแฟนแล้วเธอไปแอบไลฟ์กับผู้ชายคนอื่นได้ไง
เดี๋ยวขอเป็นแฟนคืออะไร
ทำไมพี่บอยปกรณ์
ฮะ
พี่บอยปกรณ์
ขอเป็นแฟนเลยเหรอ
คุณเต้ยไม่รู้เหรอมึงอ่ะเป็นแค่กิ๊กไงมึงเป็นแบบ เพราะว่าตอนแรกอ่ะแพรวเขาไปบอกเลิกโป๊ปมาแล้วก็มาแฟนกู
จริงเหรอ
เออ
อืม พี่เต้ยอย่าบอกพี่โป๊ปนะจุจุพี่บอยนินทาพี่โป๊ป หยอกหยอก
แน่
ทุกคนหยอกหยอก
เธอ ฉันจะฟ้องปั้น
พี่โป๊ปเมื่อกี้นี้หนูไปดูไลฟ์พี่ เอมี่มาใช่ไหมพี่ไปก่อกวนพี่เอมี่ทำไม
พี่เอมี่ไหน
พี่เอมี่เอมิกาไง
อ๋อเธอรู้ป่ะ ฉันน่ะ
รู้
จะฟ้องปั้นจัน
ฉันก็จะฟ้องใครดีนะฟ้องพี่เต้ยฉันบอกพี่เต้ยหมดแล้วว่าเธอไม่รู้หรอกว่าฉันไปไหนมา
เธอไปไหนมาวันเนี้ยฉันรู้ฉันฟังอยู่เมื่อกี้
ไปแต่เซเว่น
ไปเซเว่นทำอะไร
ไปเซเว่น
ไปเซเว่นทำอะไร
ไปซื้อขนมซื้อขนม
ข นมอะไร
ซื้อขนมโรลเลอร์คอสเตอร์กับโออิชิพี่ แค่นั้นแหละ ซื้อจอลลี่แบร์ด้วย
แล้วเธอไปยืนกดโทรศัพท์หรือเปล่า
ใช่พี่บางทีอ่ะ
เฮ้ยพี่บอยรู้ได้ไงอะ
พี่เมื่อกี้เนี่ยตอนหนูไปซื้อเต้าหู้ใช่ไหมมีคนบอกหนูว่าเราดังใหญ่แล้วนะเราเนี่ยเห็นมีคนเอาไปลง
เออเออ
TikTok เยอะมากเลยพี่บอยหน้า feed TikTok มีแต่หนูคุยกับพี่บอยโอ้ย
เออ เออ
พี่บอยเล่น TikTok ไหมอ่ะหน้า feed อ่ะ
ไม่ได้เล่นเอ้ยมีแต่ว่าไม่ค่อยได้เล่นทำไ
นั่นแหละ
โอ้นี่
เต็ม
ม
เต็มเลยเต็มเลยพี่บอยมี
พี่บอย นี่คือเด็กปั้นพี่บอยเหรอเนี่ย
แต่คนถามพี่ว่าใช่แพลวไหมที่ไลฟ์สดกับพี่บอยอะวันนี้ร้านขายเต้าหู้อ่ะเออ
เออเนี่ยเด็กนี่เด็กปั้นผมคุณเต้ยแต่ว่าตอนเนี้ยเขาแบบ พอผมไม่ว่างเขาแอบ
พี่บอย
มาคุยกับเขาแอบ
เพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้ว
ใครมาเพื่อนใครมา
พี่บอยนี่พี่บอย
ใครนี่ใคร ชื่ออะไรชื่ออะไร
เฮ้ยพี่บอยน้องเขาบอกเพื่อนพี่บอยอ่ะ
ชื่ออะไรชื่ออะไร
พี่บอยพูดตาหนูไม่ชอบพูด
ไอ้นี่ชื่ออะไรไอ้นี่ชื่ออะไรบอกเต้ยไปดิ
พี่ เบน
ไม่ใช่มันไม่ได้ชื่อเบส
เบนมาคุยแล้วเบน
มันชื่ออะไร กระซิบกระซิบ
ชื่อ
กระซิบกระซิบไม่มีใครได้ยินหรอก กระซิบให้พี่เต้ยฟังนี้มันชื่ออะไร
อ่ะ
อเล็ก พี่อเล็กค่ะพี่
<laughs>
ขอโทษพี่อเล็ก
จริงเหรอ
ไม่สงสัยน้องเขิน
โอ้
น้องเขิน
พี่บอยสุดยอดสุดยอด
น้องเขิน
แพรว
น้องเว้นเขินจ้าพี่บอย
แพรว
จ้า
แต่ว่าเธออ่ะ เธอ แบบ เธอบอกว่าเธอจะชอบดูฉันแต่ว่าเธอไม่พูดถึงเต้ยพงศกรเลยแต่ว่าวันนี้เธอแอบมาคุยไลฟ์กับเต้ยเหรอ
ทำไมอ่ะเขาอยากคุยแล้วทำไมอ่ะพี่บอย
เออ
มันเหงาอ่ะช่วงนี้ไม่ได้ไป
เออ
เอ้ยเหงาเหงาไงเหงา
โรงเรียน
อะไรนะ
พี่หนูอยากไปเซ็นทรัลนะ
เป็นเรื่องปกติ
คือแพลอยากไปเซ็นทรัลนะพี่แต่ไม่ได้ไปอ่ะเออ
แล้วไปไหนอ่ะ
พี่บอยถ้าดารามาเดี๋ยวอัดคลิปให้นะ
<laughs> แล้ว
เพราะว่างๆอ่ะ
เคยเจอเต้ยพงศกรยัง
เคยแล้วที่หลังเวทีพี่เตยบอกแพลวิ่ง100 เมตรอะไรอย่างเงี้ย
เหรอแล้ว
แพลวิ่งเร็วมาก
ไม่ใช่เขาเป็นนักวิ่งนะผมขับ
เธอส่อง
วันนั้นแพลทำของหล่นใช่ไหมพี่เปเตอร์เขาบอกว่า
รถตู้เข้ามาแล้วเขาวิ่งเอา ตุ๊กตามาให้
เหรอแล้วเธอแอบส่องไอจีเต้ยบ่อยเปล่า
อืม
ไม่เคยส่องพี่
เป็นไงเป็นไง
อยู่ประมาณนั้นอ่ะตอนเจอพี่เต้ยอ่ะตอนเจอพี่เต้ยตอนม.6ใช่ไหมดีใจมากตอนเจอพี่เต้ย
เออ เออ แล้วเต้ยตัวจริงหล่อป่ะ
หล่อมากพี่
เหรอแล้วในไอจีเป็นไงในไอจีเป็นไงกล้ามเป็นไงกล้ามเป็นไง
อุ๊ยกล้ามแน่นมากอ่ะ
<laughs> ยังไงระหว่างเต้ยดีเจพุทธแล้วก็ไม้ภัทรเดชใครกล้ามแน่นสุด
พี่เต้ยกล้ามแน่นสุด
แล้วระหว่างเต้ยกับปั้นจันน่ะใครกล้ามแน่นกว่า
พี่เต้ยค่ะ
โอ้ยฉันอัดวิดีโอแล้วฉันจะส่งให้ปั้นจันดูฉันจะส่งให้ปั้นจันดู
พี่เต้ย พี่เต้ยพี่ปั้นจันน่ะชอบลบหนู
ทำไมอ่ะทำไมลบหนู ลบหนูจากเฟซ ไอจีเหรอบล็อกหนูเลยเหรอ
หนูอะอยาก หนีพี่ปั้นจันไม่พี่ลบในไลฟ์กับหนูเมื่อวานหนูอะอยากหนีพี่ปั้นจันไปเที่ยวเซ็นทรัล
ลบ ลบไปถึงว่า ลบคือไม่ได้ลบ
เดี๋ยวถ้า
ลบแบบไม่ใช่ลอลิงบอใบไม้ลบแบบลบอะ ลบทะเลาะกัน
อ๋อ อ๋อทะเลาะ
รอเรือบอใบไม้เปล่าอะพี่บอย
รอเรือบอใบไม้ไง
พี่บอย
เธอลบกันในไลฟ์เหรอ ฉันจะฟ้องปั้นจันว่าเธอ นอกจากเธอจะแอบมาคุยกับเต้ยพงศกรแล้วนะเธอยังแบบ
ไงอะ
เธอยังชอบเต้ยมากกว่าปั้นจันเพราะว่าปั้นจันกับเต้ยเขาเป็นศัตรูกันเขาไม่ถูกกัน
เดี๋ยวจะหนีพี่ปั้นจันไปดู MC ดีกว่าเดือนสิงหาเนี่ยพี่บอยเดี๋ยวถ้าเจอ MC เดี๋ยวส่งไดเรกให้นะ
MC เหรอ MC ที่ว่าหล่อหล่อกว่าเกสเหรอ
ใช่พี่หนูเจอทุกปีเลยหนูไปไทยแลนด์ซัมเมอร์มันนี่ทุกปีเลยพี่บอย
เป็นไงพอ MC ยืนข้างเกสเป็นไงเรากรี๊ดใครเรากรี๊ดใคร
กิฟ MC จ้าพี่เกดไม่รู้จู เรื่องพี่การพี่เกดก็ไม่รู้ เรื่องพี่กันนภัสพี่เกดก็ไม่รู้จ้า
เออเออเออกันนภัทรเกก็ไม่รู้
พี่อย่าบอกพี่เกดนะเพราะ
ได้ได้
เออไม่บอก
ว่าหนูไม่อยากพี่เกดเป็นส่วน
ในนี้ไม่มีใครบอกพี่เกตหรอก
จุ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 
ชีวิตหนูพูดเล่นพูดเล่น
จุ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 
ไม่มีใครรู้มีเรารู้กันแค่3 คนโอเคป่ะ
สามคน
โอเค
อืม
หนูอะอยากถ้าพี่การมีอีกนะหนูก็อยากรักพี่การมากกว่าพี่เกด
โอเค แล้วระหว่างเต้ย
พี่บอยหนูเรียกพี่กันว่า
ระหว่าง เธอ แล้วระหว่างปั้นจันกับเต้ยเอ้ยไม่ใช่ระหว่างเต้ยกับเกสอะเต้ยกับเกส
หืม
เลือกใคร
เกดพี่เกดพี่เกดของหนูเท่านั้น
อ้าว
เอ้า
ไม่ใช่หมายถึงระหว่างเต้ยกับเกสอะเธอเลือกใคร
เลือกเลือกเกด
อ่ะแล้ว
เลือกพี่เกดเลือกพี่เกด
พี่เต้ยอ่ะ
แล้วพี่เต้ยล่ะพี่เต้ยอยู่ตรงนี้นะ
ไม่รู้อะไรหล่นลงมาข้างบ้าน
ฮะ
พี่เต้ยอยู่ตรงนี้นะ
ขอโทษค่ะขอโทษ พี่เต้ย
เออ ฮะ
หา
เธอร้องเพลง
มีเรื่องอย่าบอก
บอกได้บอกได้
เธอร้องเอออยากบอก
เลือกกันนภัสได้เปล่าอ่ะพี่บอย
เออ
กันนภัสได้ไหม
ทำไม ทำไม
กันนภัสน่ารัก น่ารักกว่าพี่เกดอีก
ยังไง
พี่สงสัยพี่เกดเล่นกับน้องแมวอยู่สงสัยอ่ะพี่เกดคงไม่ว่าง
เธอ
พี่เกดเล่นกับน้องแมวอยู่สงสัยแพลวคิดว่าพี่เกดเล่นกับน้องแมวประมาณนั้นแหละ
เหรอ เธอเธอร้องเพลง
พี่บอย
เธอร้องเพลงให้เต้ยฟังยัง
ถ้าหนูไปเชียง
ยังพี่ยัง
ร้องเพลงอื่นได้ไหมอ่ะขอเป็นเพลงอื่นได้ป่ะเพลงแล้วไม่รับไม่ต้องเหลือแล้วขอเป็นเพลงอื่นได้ป่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ต้องเป็นเพลงประจำตัว
เห็นเขาบอกว่าพี่บอยสอน น้องร้องเพลงเหรอ
ต้องเพลงประจำตัวที่ฉันสอนก็คือไม่รักไม่ตรงวันนี้เธอ top form มะเนี่ย
top form จ้าพี่บอย
เออจัดเลยไม่รักไม่ต้องแบบว่าเอาสีหน้าอารมณ์แบบที่ฉันสอนเลยนะอารมณ์ดีว่าต้องแบบหน้า
ได้พี่บอย
อ่ะตั้งใจดูเลยตั้งใจดูเลย
เออลิ้นห่อห่อนะอย่าลืมนะเอา5 4 3 2เริ่ม
โอเค ไม่รักไม่ต้องมาแคร์ไม่ต้องมาดีกับฉันไม่รักไม่ต้องมาห่วงไม่ต้องมาห่วงใยฉัน
ลิ้นห่อห่อลิ้นห่อห่อ
ไม่รักไม่ต้องมาทำอะไรอะไรทั้งนั้นเพราะใจฉันยังอ่อนแอ
เออ
ไม่รักไม่ต้องโทรมาถามสบายดีไหม
ห้ามยิ้มห้ามยิ้ม
เพราะเสียงเดิมๆของเธอมันทำให้ยิ่งปวดใจ แล้วเนื้อพี่บอยคอมันเจ็บ อยู่ด้วยไหมสักที
กลืนน้ำลายไม่ทันกลืนน้ำลายไม่ทัน
ถ้าไม่รักก็ไป กันไป
ไป
โอ
โอ้ยสุด
พี่
้
ยอดสุดยอด
บอยพรุ่งนี้ไปทำงานไหมอ่ะ
ทำไมอ่ะทำไม
สุดยอดมาก
ทำเฉย
วันบอกเลยวันนี้ฉันไม่ไลฟ์หรอกเพราะว่าฉันงอนเธอเธอแอบมาไลฟ์กับเต้ยพงศกร
อ้าว
ทำไมอ่ะพี่บอยปกรณ์หยอกเล่นนี่พี่บอย
เพราะว่า ไม่วันนี้ฉันไม่ไลฟ์ฉันบอกเลยฉันงอนเดี๋ยวฉันจะไปไลฟ์กับปั้นจันสองคน
เออเป็นกิ๊กกับพี่บรรจันทร์ละสิว่า
เออ เออทำไมล่ะทำไมล่ะฉันจะไลฟ์กับปั้นจันสองคนฉัน
ทำไมอะพี่บอย
ฮะ เธอก็ไลฟ์กับ
พี่บอย
เธอไลฟ์กับเต้ยไปสิเออ
พี่เต้ยแฟนหนูอ่ะได้ปะ
เออเออได้เออ
<laughs>
ยอมพี่บอยยอม
โอ้ยชวนกันอย่างนี้เลยเหรอพี่เขินนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เออเออเธอขอเต้ยเป็นแฟนยัง
อืม เขินพี่เต้ยเหมือนกัน
เธอขอเต้ยเป็นแฟนยัง
ไม่กล้าพี่บอย
เอาเมื่อกี้เธอพูดแล้วไง
เอา
อืม
เอางี้
เดี๋ยวแต่น้องแพลว
ไม่กล้า
ฮะ
ชอบพี่เกตมากกว่าไม่ใช่เหรอไม่ขอพี่เกตเป็นแฟน
อืม
เออ
น่ะ
อืม
เออ
พี่บอยมีคนมาเม้นพี่กันนภัทรเต็มเลยตะกี้อะ
อะไร เธอฉันรู้แล้วเธอต้องบอกเลิกฉันตอนนี้แล้วเธอไปขอเต้ยเป็นแฟนเลย
อะไร
เร็ว
ไม่เอาพี่บอย ไม่เอา
ทำไม
เอาคือตอนนี้น้องแพลวคบกับพี่บอยอยู่เหรอ
ทำไมทำไม
จ้า
ใครบอกเธอ
เอ้ยจ้าด้วยอ่ะพี่บอย
แล้วใครบอกพี่บอยอ่ะ
เมื่อกี้เธอเพิ่งพูดเองว่าเธ
ใครบอกอ่ะ
อ เพิ่งพูดเองว่าเธอเป็นแฟนเต้ยพงศกร
อืม
ใช่ป่ะ
พี่บอยตอนนี้
<laughs>
ใช่ พ่อให้เข้าน้องเบนแล้วนะพ่อ ให้เข้าน้องเบนแล้วไม่ต้องห่วง
บอกว่าชื่ออะไร
ให้
พี่
บอกว่า
เข้าใครนะ
บอย
ชื่ออะไรไม่ได้บอกไม่ได้ชื่ออเล็กชื่ออะไรชื่ออะไรเรียกดีๆ
ชื่ออะไรชื่ออะไร
อเล็กทีละดิอเล็กอเล็ก
<laughs>
บอยมีอีกตัวหนึ่งนี่ นี่
ยังปั่น
เนี่ย น้อง เนี่ยพี่บอยเห็นไหม
อ่ะชื่ออะไรชื่อ
เห็น
ไหน
อะไรชื่ออะไร
น้อง น้องโดโด้
โดโด้เหรอ
ตัวผู้หญิงพี่เขาเป็นผู้หญิง
อ๋อแพลว ฉันบอกเลยนะเดี๋
จ๋า
ยววันนี้ฉันจะไม่ไลฟ์กับเธอฉันจะไปไลฟ์กับปั้นสองคนเธอไลฟ์กับเต้ยพงศกรไปเลย
โอ๊ย
เฮ้ยน้องแพลวเสียใจ
ทำไมอ่ะพี่บอย
เฮ้ยพี่บอยอย่าบูลลี่น้องสิ
ทำไม ไม่
<laughs>
ผมไม่เคยบูลลี่เพราะว่าผมสอนคุณว่าอะไรผมสอนว่าอะไรถ้าใครมาบูลลี่ต้องบอกไปว่าอะไร ทำหน้าด้วยทำหน้าไงทำหน้าไง
อย่ามาบูลลี่ฉันฉันเพื่อนบอยปกรณ์
เออนี่เป็นไงล่ะเป็นไงมึงเป็นไงเต้ยเป็นไงเด็กเด็กเด็กกูเด็กกูเด็กผมเด็กบ้านผม
เฮ้ย เอาเป็นแบบเป็นเพื่อนเต้ยพงศกรด้วยอีกคนได้ไหม
เออเธอลองสิเธอลองสิเธอลองิเธอลองพูดแบบเป็นเพื่อนเต้ยพงศกรที่เอาหน้าดุๆเลยนะสมมติคนมาบูลลี่
ได้ส อืม ได้ อย่ามาบูลลี่ฉันฉันเพื่อนพี่เต้ยพงศกร
เออ เออ
เออ
เอาสรุปเพื่อนหรือแฟน
เออ
เพื่อนจ้า
เออ
เอ้ย
เพื่อนได้ไหม เพื่อนได้ไหมพี่เต้ย พี่บอยหึง
ไม่หึงใครบอกฉันหึงเธอฉันน่าจะไปไลฟ์กับปั้นจัน
เฮ้ยพี่
เพราะว่าเธอแอบมา
เฮ้ย
ฉันก็นินทาพี่ปั้นจันเดียวสิ
ไลฟ์กับเต้ยพงศกร
แพลวน้องแพลวพี่บอยเขาหึง
ฉันนินทาพี่ปั้นจัน
พี่บอยเขาหึงแหละดูดิเห็นไหมเขาน้อยใจเขาไปไลฟ์กับพี่ปั้นจันนะเนี่ยเห็นไหม
อืม
วันนี้เธอ top form อีกแล้วนะแพรว
จ้า top form จ้า
แหม แต่วันนี้ฉันเหนื่อยฉันทำงานมา
พี่บอยมีเรื่องจะบอกเรื่องเพื่อนข้างบ้านนะพี่บอยมีเรื่องจะบอกเรื่องเพื่อนข้างบ้านที่ชลบุรี
ทำไม ทำไม
เรื่องเพื่อนเข้ามาที่ชลบุรีใช่ไหมก็คือเขาเลี้ยงหมาเขาเลี้ยงสุนัขอยู่แถวๆบ้านใช่ไหมหนูไปเปิดหน้าต่างแหย่น้องเขาอ่ะแล้วหนูก็รีบปิดหน้าต่างแล้วดีนะเขาไม่มา
อะไร
ก็คือ เขาเรียกสุนัขไงพี่เขาเรียกสุนัขนอกบ้านใช่ไหมแล้วคราวนี้แบบ จะไปเปิดหน้าต่างแล้วก็ไปแหย่เขาใช่ไหมแล้วคราวนี้เขารีบปิดหน้าต่างเลยพี่เขาเห่าหนูอ่ะ
แล้วไงประเด็นคืออะไรประเด็นคือจะเล่าว่าอะไร
พี่ชายบอกว่าใครเปิดหน้าต่างแหย่น้องสุนัข
เออ เออ
พี่ชายดุหนูเลยพี่
เหรอ
เขาไปบอกป้าหนูว่าแพลวอ่ะ เคยไปแหย่สุนัขข้างบ้านเขาแต่เขาไปแล้วพี่เขาไปที่อื่นแล้ว
พี่ชายดุ ตอนที่พี่ชายดุ
ใช่พี่ชายหนูดุ
พี่ชายพี่ชายทำพี่ชายทำหน้าไง
ใช่ พี่ชายก็พูดแบบดุหนูเลยอ่ะก็ธรรมดาพี่
ไหนดุเลยลองดิทำให้ดูสิ พูดอะไร
ไม่กล้า
เร็วสิลองหน่อยอยากรู้
ไม่มีใครรู้หรอกไม่มีใครรู้หรอกรู้แค่สามคนเนี่ย
เออ มันมีรู้
ไป
นะ
ไปเปิดหน้าต่างเปิดหน้าต่างแหย่สุนัขเพื่ออะไรเงี้ยเขาทำหน้าใส่หนูเพื่อ
เออ เออ แล้วไงอีกแล้วอีกแล้วไงอีก
แค่นั้นแหละพี่
ใครเปิดหน้าต่างเพื่ออย่างเงี้ยเหรอ
พี่บอยมีเรื่องจะบอกอะพี่บอย
อะไรอะไร อะไรอีกว่าไป
ก็คือพี่ชายหนูพี่ชายหนูเขาหล่อมากใช่ไหมคือเขาเป็นพี่ของหนูคนเดียวเลยอะ
เออ
พี่ชายคนสุดเกือบคนสุดท้องหนูอะพี่
เออ
อืม
ก็คือหนูไม่กล้ามองหน้าเขาเขาหล่อไงพี่
<laughs>
เอ้า
พี่บอยเดี๋ยวไม่กล้ามองหน้าเขาเขาหล่อ
เออแล้ว ทำไมเธอไม่เล่าให้เต้ยฟังบ้างเธอมาเล่าให้ฉันฟังทำไม
ก็อยากเล่าให้พี่บอยฟังบ้างอะ
แต่วันนี้เธอมา
จะได้ไม่ โมโหพี่บอยไง
แอบไลฟ์กับเต้ยเธอแอบไลฟ์กับเต้ยอ่ะ
ใช่
ตอนที่ฉันไม่อยู่
พี่บอยนั่งมอไซค์ก่อนนะตอนนี้ อยากซิ่ง
อยากซิ่งอะไรวะ
อยากซิ่ง
เอางี้
อยากซิ่ง
เดี๋ยวฉันจะไปแล้วเพราะว่าวันนี้ฉันทำงานเหนื่อยวันนี้ฉันจะไม่ได้ไลฟ์
อืม จ้า
เอาไว้ค่อยคุยเอาไว้ค่อยคุยกันใหม่นะเพื่อน
จ้าพี่บอยฝันดีนะ จ้าพี่บอยบาย
โอเคป่ะโอเคป่ะเพื่อนแพลว
อืม ขอโทษพี่บอยขอโทษโอเคจ้าพี่บอย
โอเคป่ะ
เดี๋ยว
พรุ่งนี้หนีเที่ยวนะ
เพื่อนแพลว
เดี๋ยวมีจูจุ๊บกันด้วยเมื่อกี้เนี้ยคืออะไร
อย่าไป
เออเห็นด้วยเห็นด้วยทำอย่างนี้แต่ถ้าเกิดปั้นจันมาเห็นปั้นจันก็จะงอนเขาว่างไงเออ
เฮ้ย
งอนพี่เขาอยู่ตอนเนี้ยพี่บอยเขาไม่ทักไดเรกหนู
ชอบ
หนูไดเรกไปหาเขาเขาไม่ทักไดเรกหนู
อ๋อเธองอนปั้นจันอยู่เหรอ อยากจะฝาก
ใช
เธอ่ อยากจะฝากบอกอะไรปั้นจันจะพูดไปเลย
อ่ะพูดเลย
พี่ปั้นจันน่ะชอบงอนหนูหนูโกรธพี่เขาแล้วโป้งแล้วนะพี่ปั้นจันโป้งแล้วนะ
เออเออ
พี่ปั้นจันแฮโป้งแล้วนะ
อืม แล้วแล้วจะพี่ปั้นจัดง้อยังไง
เออ
เดี๋ยวพอพี่โป๊ปเนี่ยพี่ปั้นจัน
เออ
โป้งแล้ว
นี่พี่เต้ยเขาก็สนิทกับพี่โป๊ปนะพี่เต้ยเขาสนิทกับพี่โป๊ปเนี่ยใช่ไหมเต้ย
ดูจอพี่โป๊ป ใช่ใช่ใช่พี่ไปตีกอล์ฟกับพี่โป๊ปเนี่ย
อืม
เออ
พี่บอยสนใจไปตีกอล์ฟกับหมู่บรรดาเพื่อนๆไหมอ่ะหนูอ่ะชอบนะ
เธอไปคุยกับเต้ยบ้าง นี่อันนี้ไลฟ์เต้ยเขานะ
ได้
<laughs>
อืม
เธอชวนเต้ยคุยมั่ง
โอ้ผมเป็นตัวสำรองอ่ะพี่ผมเป็นตัวสำรองอ่ะพี่บอยก็น่าจะเป็นตัวหลักแหละ
พี่บอยขอบอกพี่หน้องด้วยว่าคิดถึง คิดถึงพี่หน่องมากเลยอ่ะพี่หน่องกับพี่พัดอ่ะ
เธอไม่ต้องมาคิดถึงหน่องกับพัดหรอกเธอคิดถึงเต้ยไปเถอะเพราะว่าเธอแอบมันไลฟ์กับเต้ย
หนูก็เดี๋ยวถ้าวันไหนพี่หน่องไลฟ์นะหนูก็จะแอบไลฟ์กับพี่หน่องบ้าง <laughs> ไม่บอกพี่บอยก็ตอบใช่ไหม
<laughs> ไปแล้วไปแล้วนะ
พี่บอยหนูมีเรื่องจะบอก
อะไรเรื่องอะไรอีก
บายพี่บอยไปก่อน
อ่ะเล่าก่อนเล่าก่อนเล่าก่อนทำไม
อ่ะเล่ามา
พี่ คือร้านหนูเหมือนน้องวันใหม่
เออแล้วไง
อ๋อไม่มีอะไรพี่บอย
เธออยากจะเล่า
พี่บอยหนูมีเรื่องจะบอก
เออเรื่องอะไรอีก
พี่บอยปกรณ์ไปทำอะไรที่นครศรีธรรมราชเออไม่ใช่ไปทำอะไรที่นครราชสีมาที่อะไรนะที่เดอะมอลล์พี่จำได้เปล่า ป
ไปี
2018อะพี่
วันที่เท่าไหร่
ปีสอง ลืมแล้วพี่วันที่เท่าไหร่ลืมแล้วก็คือพี่สาวหนูแกไปโคราชใช่ไหมแกเจอพี่บอยด้วยแล้วแกถ่ายรูปส่งมาให้แพลวดูแล้วคราวนี้แกวิดีโอคอลมาบอกแพลวอยากเห็นพี่บอยใช่ไหมแล้วคราวนี้แพลวบอกว่า
เออ
พี่พี่พี่พาพาไปพาโทรศัพท์ไปหาพี่บอยปกรณ์หน่อยพยายามวิดีโอคอลคุยกับพี่บอยก็เห็นว่าพี่บอยถ่ายรูปกับแฟนคลับอยู่ไง
เออ
ก็เลยไม่กล้ารบกวนพี่บอย
เออ
พี่คนนี้แกก็กดวางสายหนูเลยหนูงอนมากอ่ะงอนพี่สาวตัวเองอ่ะ
งอนอีกแล้ว
เขาเจอพี่บอยที่ดอนเมืองด้วยวันนั้นเขาบอกว่าพี่บอยสูงมาก
แต่เดี๋ยวตอนนี้เธอคุยกับฉันอย่างเดียวเลยเดี๋ยวเต้ยจะงอนเธอแล้วนะ
คุยคุยคุยเลยพี่ตอนนี้ผมเป็นผู้ฟังที่ดีได้
อืม
<laughs>
โอเคงั้นฉันไปก่อนนะแพลว เอาไว้เรา
บาย
มาค่อยคุยกันใหม่นะเพื่อน แต่ว่า
จ้าพี่บอยปกรณ์
ฉันจะบอกให้ถ้าเกิดฉันไม่อยู่เนี่ย เธอห้ามนินทาฉันนะ
อย่าแอบมาไล่กับใครใช่ไหม
แอบ ฉันแอบฟังอยู่นะถ้าเธอนินทา
พี่บอยรุ่นพี่คนหนึ่งหล่อมาก
ยังไม่จบอีก มีเรื่องอะไรอีก
รุ่นพี่คนหนึ่งหล่อ
เออชื่ออะไรชื่ออะไร
พี่ปาล์ม
พี่ปาล์มแล้วไง เธอเธอ
พี่ปาล์มปานุพงษ์พงเดชเดชาพี่หนูชอบเขามากตอนสมัยเรียน
เออรู้ แล้วเธอจีบเขาเปล่าเธอแอลเขาเปล่า
ไม่ได้จีบ ไม่ได้จีบพี่ตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้คุยกับเขาก็ให้กำลังใจเขาเขาเรียนวิศวกร
อ่า
พี่บอยหนูขอกำลังใจให้พี่บอยให้กำลังใจเขาหน่อยพี่ปาล์มปานุพงษ์อ่ะ เดี๋ยวหนูอัดก่อนนะแป๊บนึง
ปาล์มมานุพงศ์ อะไรเขาอัดด้วยเหรอ เธอจะเอาคลิปที่ฉันเธอจะเอาคลิปที่ฉันอัดอวยพรให้ปาล์มมานุพงศ์ไปจีบเขาใช่ไหมฉันรู้นะ
เปล่าเปล่าพี่
อ๋อเป็นแผนหาเรื่องคุยกับเขาอย่างนี้เหรอ
เปล่า
เออเออเต้ยรู้ทันเต้ยรู้ทัน
รู้ทันนะรู้ทันนะ
หนูชอบพี่ปามแบบรุ่นพี่นะพี่หนูชอบพี่ปามแบบรุ่นพี่อ่ะเข้าใจผิดนะ
แล้วชอบเต้ยแบบไหน
พี่ปามเขาหล่อมาก
ชอบเต้ยแบบไหนชอบเต้ยแบบไหน
ชอบพี่เต้ยแบบแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ่า
แล้ว พี่โป๊ปหรือพี่โป๊ป
แฟนคลับในกลุ่มพี่ตุ้น ชอบแบบผู้ติดตาม
<laughs> แล้วปั้นจันปั้นจัน
รอพี่โป๊ปตอนเนี้ย
ปั้นจันปั้นจัน
พี่ปั้นจันคือที่โล
โอ้โห
โอเคพอแล้ววันนี้
วันนี้พี่ปั้นจันไม่มา โอเค
พอแล้ววันนี้
พี่เต้ยบ๊ายบาย
พี่สบายใจแล้วไปนะแพรวเอาไว้คุยกันนะไปแล้วเต้ย
เดี๋ยว แพลวพี่บอยเขาจะไปพี่บอยเขาจะไปแพลวมาบอก
จ้าพี่ปาม
bye bye
โอเค
ผมเฉยเลยอ่ะพี่คือแพลวแต่ไล่ผมไปอ่ะ
แพรว คุยกับพี่เต้ยก่อนนะคุยกับพี่เต้ยก่อนนะแพรว
อืม
บ๊ายบายนะแพรวเต้ยนี่
บายบาย
บาย
คือ
พี่เจอกัน
ค่ะพี่บอยปกรณ์
คือ
นี่คือแพรวสารานุกรมดาราไทย
พี่ปั้นจันไม่รู้เนาะ
อะไรนะ
คุณสามารถสอบถามเรื่องดาราทุกคนในประเทศนี้กับแพรวได้
นี่คือพี่บอยปกรณ์พระเอกละครเรื่อง
เขารู้จักทุกคน
กามเทพสรรหาจ้าสรรหันษาหันษา
หันษาหันษา
โอ้โห สรรหาอะไร
พี่บอยจะเรียกหนูว่าหันษาใช่ไหมอ่ะ
ไปแล้วแค่นี้นะ บ๊ายบายแพรวเจอกัน
แค่นี้นะคุณทีม
บายบาย
แพรว
พี่เชียร์คุณ
บายพี่บายบายพี่
คุยกัน บ๊ายบายแพรวบ๊ายบายเต้ยเจอกันเต้ย
บาย
บายบายบายเจอกันครับ
บายพี่เต้ยออกกำลังกายก่อนไหม
ได้ได้ได้เดี๋ยวพี่ไปออกกำลังกายต่อแล้วโอ้พี่บอย
บาย
บ๊ายบายบ๊ายบายจ้าน้องแพลว ไว้คุยกันใหม่นะ
บายค่ะพี่บอย จ้าพี่เต้ย
แล้วน้องแพลวก็ไปแล้วนะครับ นี่กลายเป็นส่วนเกินไปเลย เมื่อ <laughs> น้องแพลวกับพี่บอยก็คุยกันนี่คือตามเขาไม่ทันเลยผมเชื่อว่าใครเข้ามาดูไลฟ์ใหม่ๆก็คงงงนะ ว่าสองคนนี้เขาไปสนิทกันตอนไหนหรืออะไรยังไงดู สนิทกลมเกลียวกันมากเลย เมื่อกี้เขาพูดดีนะไม่ถามชื่อที่เราเล่น ตอบเป็นอะไรเนี่ย เมื่อกี้ก็กรรมเทพสรรหาไปละ ไว้มาไลฟ์กันใหม่นะครับเดี๋ยวไปออกกำลังกายต่อก่อน บ๊ายบาย ขอบคุณนะครับ